สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระ อรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดย พระองค์เอง พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้า พระเจ้า อภิวาทพระ ผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้า พระเจ้า นมัสการพระ ธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสัง โฆ พระสงฆ์สาวก ของพระ ผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้า พระเจ้า นอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อาหันธรรมยังพุทธา นุสติ นายังกโรมาเส ตังโค ปานะ ภะคะวันตังเอ วังกัลยา โน ยิติสัทโธ อาภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้พุ่งไป แล้วอย่างนี้ว่า อิ ติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา สัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชา จารณะ สัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา และจารณะ สุขโต เป็นผู้ ไป แล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้ รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้